สวัสดีคณะคุณครูที่เคารพรักทุกท่านครับสืบเนื่องจากที่มีโอกาสได้ไปให้องค์ความรู้นะครับแนะนำวิธีการใช้งานตัว Google App for Education หรือ G Suite นะครับกับหลายๆท่านที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีหลายท่านติดใจในเรื่องของ การใช้งานตัว Google Sheet นะครับซึ่งผมก็มีโอกาสได้แนะนำหลักการวิธีการประยุกต์ใช้ Google Sheet ซึ่งก็ทำเป็นระบบลักษณะการตัดเกรดนะครับออนไลน์ว่าเราจะใช้ฟังก์ชันไหนในการตัดเกรดที่มันง่ายขึ้นถ้าเราไม่ใช้อีกนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้แนะนำการใช้ตัว VLOOKUP ในการทำงาน ซึ่งจะมีความง่ายไม่ซับซ้อนนะครับสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานในการใช้โปรแกรม Excel ไม่มากก็น่าจะมีความสามารถในการที่เราจะไปใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP ในการตัดเกรด ซึ่งวิธีการทำทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปปฏิบัติในคลิปไปพร้อมกันเชิญครับ ผมขออนุญาตเปิดตัว ไฟล์ที่ผมได้เตรียมมาให้ท่านได้ดูเป็นแนวทางนะครับในการทำนะครับ ซึ่ง แนวทางที่การในการทำนั้นก็ผมก็ได้เตรียมมามีเลขที่นะครับ มีชื่อสกุลมีคะแนนก่อนกลางภาคกลางภาคระหว่างภาคปลายภาคคะแนนรวมและก็เกรดนะครับ ซึ่งก็จะมีนักเรียนในตัวอย่างนี้นะครับ ที่เป็นข้อมูลสมมุติขึ้นมาอยู่สิบท่านด้วยกันนะครับ คราวนี้เราจะมาดูว่าเราจะทำอย่างไรในการที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาตัดเกรดนะครับ ท่านจะดูว่าตอนแรกเนี่ยไฟล์ที่ผมให้ท่านไปนะครับ ซึ่งจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ไฟล์นี้ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ไปเป็นตัวอย่างประกอบการฝึกได้เลยนะครับ ท่านจะ ดูได้ว่าตอนนี้ท่านไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ ท่านจะต้องทำการสำเนาไฟล์นี้เป็นของท่านเองก่อนนะครับ ซึ่งก่อนที่จะมีการทำสำเนาท่านจะต้องทำการ ล็อกอินผ่านตัว Gmail ก่อนนะครับ เป็น Gmail ของท่านนะครับ จะใช้เป็น Gmail ขององค์กรหรือเป็น แอท จีเมล ธรรมดาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการทำนั่นก็คือให้ท่านไปที่เมนูไฟล์นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาที่คำว่าทำสำเนานะครับ จะมีให้เราใส่ชื่อนะครับนะถ้าท่านไม่ใส่จะใช้ชื่อเหมือนผมชื่อเดิมนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ให้ท่านคลิกที่ปุ่มตกลงตรงนี้ได้เลยนะครับ Google Sheet ก็จะทำการเปิดไฟล์ที่ทำการสำเนาซึ่งตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านจะสามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้หมดเลยนะครับ คราวนี้ผมขออนุญาตปรับตัว ไฟล์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อที่เราจะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ จะเห็นว่านักเรียนแต่ละคนในสิบคน ในนักเรียนตัวอย่างที่ผมทำให้ท่านดูนี้ก็จะมีคะแนนอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ใส่ช่องคะแนนรวมและก็เกรดของนักเรียนนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนแรกที่จะพาทำนั่นก็คือให้ท่านรวมคะแนนให้เราเห็นก่อนนะครับ ว่าคะแนนของเด็กนั้นจะเป็นอย่างไร ในหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ เราถึงจะมาทำการตัดเกรด วิธีการทำก็ให้ท่านทำได้โดยการคลิกคะแนนตั้งแต่ก่อนกลางภาคจนกระทั่งถึงปลายภาคนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่เครื่องหมายนะครับ ตรงนี้นะครับซิกมานะครับ หรือฟังก์ชัน แล้วคลิกที่ฟังก์ชันที่ชื่อว่า sum นะครับ กดหนึ่งครั้ง นะครับ ระบบก็จะขึ้นค่าที่เราจะ sum นั่นคือ sum ตั้งแต่ ดี สอง ถึง จี สอง นั่นคือ ดี สอง ตัวนี้ครับ แล้วก็ จี สอง คือค่าสุดท้ายนี้นะขึ้นมาให้เรา นะครับ เสร็จจากนั้นท่านก็คลิกที่ปุ่ม Enter ได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการรวมคะแนนตั้งแต่ช่องนี้นะครับ เซลล์นี้ถึงเซลล์นี้ให้เราเห็นนะครับ เมื่อเราได้คะแนนรวมของคนที่หนึ่งเสร็จแล้ว เราก็สามารถทำ Auto Cell นะครับ เพื่อดูคะแนนรวมของคน ทุกๆคนในไฟล์นี้ได้เลยนะครับ โดยการคลิกที่ คลิกซ้ายที่มุมล่างล่างขวาจุดนี้นะครับ แล้วก็กดค้างไว้หนึ่งครั้งทำการลากคลุมลงมาแบบนี้ได้เลยนี่ เราก็จะได้คะแนนรวมของนักเรียนแต่ละคนใน สิบ คนที่เป็นข้อมูลตัวอย่างนี้ให้เราเห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราจะมาตัดเกรดนักเรียนโดยใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP ได้อย่างไรนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนการใช้ฟังก์ชัน if นะครับ วิธีการทำทำอย่างไรท่านก็คลิกลงไปที่ช่องเกรด ผมขออนุญาตปรับลงให้เล็กลงนิดนึงนะครับ เวลาคลิกที่เซลล์จะได้คลิกง่าย คลิกลงไปจุดนี้ที่เกรดแล้วพิมพ์คำว่านะครับ เท่ากับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ว่า VLOOK นะครับ นี่ครับ วี แอล แค่สองตัวนี้จะมีฟังก์ชันขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ท่านก็คลิกหนึ่งครั้งลงไปที่ VLOOKUP นะครับ มันจะบอกว่านะครับ VLOOKUP จะต้องใส่ค่าอะไรบ้าง ก็จะมีคีย์ในการค้นหา มีช่วง ดัชนี แล้วก็การจัดเรียงนะครับ ท่านก็คลิกในเซลล์ที่เราต้องการค้นหานั่นคือช่องนี้นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ต่อจากนั้นคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วตามด้วยคีย์หรือช่วงที่เราต้องการให้ค้นหา ผมก็คลิกที่ช่องคะแนนนะครับ เรียงลงมาตั้งแต่ช่องที่เป็นคะแนนศูนย์นะครับ จนถึงคะแนน แปดสิบ แล้วได้เกรดสี่นะครับ จะเห็นว่า สอง คอลัมน์ที่ผมเลือกนี้นะครับ กลุ่มที่ผมเลือกนี้คือคอลัมน์ K กับคอลัมน์ L นะครับ ในตรงนี้สมมุติว่าตรงนี้เป็นคอลัมน์ที่หนึ่ง และตรงนี้เป็นคอลัมน์ที่สองแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้ VLOOKUP นี้เขาก็เลยบอกว่านี่คือคำที่คุณต้องการ ค้นนะครับนี่ให้ตรงกับช่องที่อยู่ในค่าระหว่างช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วท่านจะเอาอะไรในการแสดง หรือคอลัมน์ไหนที่จะให้แสดงนั่นคือคอลัมน์ที่สองจากที่เราเลือก นั่นก็หมายความว่าคอลัมน์ L ตรงนี้นั่นเองนะครับ คือคอลัมน์ที่สอง ผมก็ใส่ตรงนี้นะครับ คั่นด้วยคอมมาแล้วเติมเลขสองนั่นคือคอลัมน์ที่สองที่เราต้องการให้แสดง แล้วก็คลิกที่วงเล็บปิดแล้วกดปุ่ม Enter หนึ่งครั้งครับปุ๊บนะ ระบบก็จะทำการตัดเกรดออกมาให้เราเห็นเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ผมได้เกรดคนที่หนึ่งเรียบร้อยปุ๊บยังไม่พอนะครับ ถ้าเรา auto cell ลงมาแบบนี้ท่านดูนะครับปุ๊บเนี่ยเกรดมันจะไม่ได้บางค่า เนื่องจากว่าค่ามันจะเปลี่ยนไปนะครับ เซลล์หรือส่วนที่เราเลือกไว้มันจะเปลี่ยนไป เราก็ต้องลบค่านี้ออกก่อนนะครับ อ่าแล้วกลับไปที่เกรดตัวเดิมท่านมองที่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ผมจะลองซูมให้ท่านเห็นใหญ่ขึ้นนะครับปุ๊บนี่ ผมทำการเลือกที่นะครับค่าที่เราต้องการนะครับก็คือ เค สอง ถึง แอล สอง นี่นะครับ แล้วทำการกดที่ฟังก์ชัน เอฟ สี่ ที่แป้นพิมพ์นะครับปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเครื่องหมายดอลลาร์ขึ้นมาแบบนี้นั่นคือการล็อกเซลล์ล็อกคอลัมน์ไว้ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และผมก็ซูมกลับลงมาเหมือนเดิมนะครับต่อจากนั้นผมก็กดปุ่ม Enter นะครับหนึ่งครั้งปุ๊บเมื่อเราทำการล็อกเซลล์ล็อกคอลัมน์ก็คือล็อกตั้งแต่ เค สอง จนกระทั่งถึงนะครับ แอล เก้า ไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการให้มันเช็คเฉพาะค่าที่อยู่ในคอลัมน์ S นะครับมันจะเช็คว่าคะแนนเท่านี้จะตรงกับเกรดอะไรในคอลัมน์ L นะครับผมก็ทำการ auto cell ลงมาเหมือนเดิมครับปุ๊บเราก็จะได้เกรดออกมาแบบนี้อย่างง่ายดายนะครับเมื่อเทียบกับตรงนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเราได้จุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการ เช็คว่าเกรดศูนย์นี่จะมีจำนวนกี่คนเกรดหนึ่งจะมีจำนวนกี่คนเราก็ใช้ฟังก์ชัน COUNTIF ในการทำงานผมก็ขออนุญาตปรับให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้คลิกเซลล์นั้นได้สะดวก ผมก็พิมพ์เท่ากับนะครับแล้วก็พิมพ์ count นะครับ if นะครับช่องตรงนี้นะครับนี่หนึ่งครั้ง แล้วผมก็เช็คค่าตั้งแต่ตรงนี้นะครับลงมาจนถึงช่องนี้นะครับ แล้วก็คั่นคอมมาในเซลล์ที่เราต้องการให้มันเป็นตัวเช็คนั่นคือเกรดตรงนี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วผมก็ปิดด้วยวงเล็บแล้วกดปุ่ม Enter หนึ่งครั้งนะครับนี่เราก็จะเห็นว่าเกรดศูนย์มีหนึ่งคนนะครับนี่ตรงนี้นะครับคราวนี้เกรดอื่นๆล่ะจะมีจำนวนกี่คนผมขออนุญาตปรับขนาดให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับท่านจะได้เห็นชัดเจนขึ้นผมคลิกที่เกรดนะครับ ผมก็ซูมขึ้นให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมก็ทำการล็อกไว้เหมือนเดิมครับล็อกค่าตั้งแต่ ไอ สอง ถึง ไอ สิบเอ็ด ไว้นะครับกดคุมลากเมาส์คุมหนึ่งครั้งแล้วกดที่ฟังก์ชัน เอฟ สี่ นะครับปุ๊บนี่จะทำการล็อกคอลัมน์ไว้แบบนี้นะครับ ผมก็ทำการปรับย่อลงแล้วกด Enter หนึ่งครั้ง คราวนี้เมื่อทำการเช็คตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วผมก็ทำการ นะครับ Auto Cell คือให้เทียบเคียงนะครับตั้งแต่ช่องนี้นะครับถึงช่องนี้นะครับมีเกรดหนึ่งกี่คนนะครับโดยเราทำ Auto Cell จากช่องนี้ลงมานะครับผมก็คลิกลากคุมลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เกรดนักเรียนตามจำนวนที่นักเรียนได้เกรดศูนย์ หนึ่งคนเกรดหนึ่ง หนึ่งคน หนึ่งจุดห้า ศูนย์ คนไม่มีนะครับตามนี้ คราวนี้เราลองมารวมดูซิว่าจำนวนนักเรียนนะตามรายชื่อเรามีสิบคน เรารวมเกรดแล้วนักเรียนจะได้เกรดครบสิบคนหรือเปล่าแล้วก็ลากคุมทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่เครื่องหมายซิกมาตรงนี้นะครับแล้วคลิกที่ฟังก์ชัน sum หนึ่งครั้งนะครับ เราก็กดปุ่ม enter ในแป้นพิมพ์ของเราได้เลยนะครับครบเรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะตัดเกรดโดยใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP นะครับในการตัดเกรดและก็นะครับเช็คจำนวนคนตามเกรดที่ได้โดยใช้ฟังก์ชันนะครับ COUNTIF นะครับในการทำงานนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คลิปที่ผมได้แนะนำในวันนี้น่าจะเกิดประโยชน์กับคณะคุณครูหลายท่านในการนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ฟังก์ชันนี้สามารถใช้ได้ทั้งใน Excel และใน Google Sheet ในการทำงานนะครับ ซึ่งจะมีความสะดวกแตกต่างกันตามแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรอย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์และกดกดปุ่มติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ไอ ที Review App ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาท่านไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ